อะไรจะมีความสุขได้กว่าการปล่อยวางอะไรจะมีความสุขได้กว่าความสงบสงบจากอะไรจากการพยาบาทเบียดเบียนสงบจากการด่าทอต่อว่าสงบต่อการปรามาสว่าร้ายสงบต่อการเบียดเบียนผู้อื่นให้ตกทุกข์ได้ยากสงบจากทุกอย่างจากกิเลสตัณหาจากความยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตนสงบให้หมด สงบจากการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านสงบจากการยุแยงตะแคงล่วงให้ชาวบ้านเขาทะเลาะเบาะแว้งกันสงบจากการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายสงบจากการจองล้างจองผลาญเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่รู้จบจากจบจากสิ้นสงบให้หมดจากสิ่งเหล่านั้นที่เป็นไฟเพลิงเผาใจเราสงบให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเงียบสงบระงับอย่าให้มันชูคอชูหัวขึ้นมาได้ถ้ามันชูขึ้นมาได้ตีมันลงไปกิเลสตัณหาเหล่านั้นเอาขึ้นมาไม่ได้เอาชูคอมาไม่ได้ต้องลบให้หมดเราต้องมีสติสัมปชัญญะในการลบล้างอกุศลเหล่านี้ลงให้ได้ยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนใครจะด่าทอต่อว่าใครจะใส่ร้ายป้ายสีหรือด้วยคำไม่จริงยังไงก็ตามเราวางเฉยเราไม่ได้ทำอย่าไปรับเอาสิ่งนั้นมาเป็นของเรา เราไม่ได้เป็นผู้ประพฤติแบบนั้นเราอย่าไปเอาการประพฤติแบบนั้นที่คนใส่ร้ายป้ายสีเรามาเป็นเรื่องของเราใครอยากจะทำอะไรปล่อยเขาทำไปใครอยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรยุ่งเกี่ยวไปหน้าที่เรายุ่งเกี่ยวกับธรรม หน้าที่เรารักษาใจตนเพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาทั้งปวงอย่าไปสนใจอย่างอื่นสนใจแค่ใจตนเอง สิ่งที่ควรต่อการหวาดระแวงหวาดกลัวที่สุดไม่ใช่ภัยจากภายนอกแต่เป็นกิเลสตัณหาจากภายในใจของตัวเราเองละให้ได้วางให้ได้นิ่งให้ได้เฉยให้ได้ไม่ว่าใครจะทำอะไรยังไงก็ตามเรามีสติสัมปชัญญะ ใครจะว่ายังไงก็ตามเราตั้งสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะทิ้งความคิดทิ้งความเห็นผิดอย่างเดียว เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์สอนได้ส่วนการปฏิบัติที่เหลือเราต้องเป็นผู้ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมด้วยตัวเราเองนี่คือสิ่งที่อาจารย์พร่ำสอนนี่คือสิ่งที่อาจารย์พยายามบอกกล่าวนี่คือสิ่งที่พยายามให้พวกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงการกระทำตัวเองให้ได้คนที่มีความสุขคือเราไม่ใช่เขาคนที่มีความทุกข์คือเราไม่ใช่เขาดังนั้นถ้าเราประพฤติกายวาจาใจสุจริตของตัวเองได้เราย่อมได้รับความสุขนั้นถ้าเราประพฤติกายวาจาใจทุจริตเราย่อมได้รับความทุกข์นั้นใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้นดังนั้นประคองสติกันไว้ให้ดีประคองสติตั้งมั่นกันไว้ให้ได้บ้างรักษาใจตัวเองให้ดีที่สุดแก้ไขใจตัวเองให้ดีที่สุดประพฤติตามธรรมสมควรแก่ธรรมให้ดีที่สุดแล้วธรรมนั้นจะย้อนกลับมารักษาเราเสมอธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์แห่งใจเราเสมอเจตนาเป็นตัวตั้งเป็นตัวชี้เป็นตัวบ่งบอกถึงกรรมคือการกระทำของตัวเราเองกระทำสิ่งใดไว้รับผลสิ่งนั้นกระทำดีเจตนาดีย่อมได้รับผลดีกระทำเลวเจตนาเลวย่อมได้รับผลเลวไม่มีใครรู้ผลการกระทำนั้นดีที่สุดนอกจากตัวเราเอง ขอให้เร่งทำความเพียรเข้านะขวนขวายในการทำความเพียรเข้าถึงที่สุดแล้วอาจารย์ขออำนวยอวยพรให้พวกเราทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมให้เรามีสติสัมปชัญญะระลึกนึกถึงคำสั่งสอนพระเจ้าไม่ว่าจะไปในที่แห่งหนใดสถานที่ใดขอให้สามารถเจริญกุศลได้ตลอดเวลาดับอกุศลได้ตลอดเวลาดับความทุกข์ได้ตลอดเวลาด้วยการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตจากการศึกษาเล่าเรียนสะสมสุตตมยปัญญาคือหลักคำสอนพระเจ้าแล้วนำไปขวนขวายทำความเพียรเร่งที่สุดแห่งทุกข์ในชาติปัจจุบันให้ได้แล้วขอให้เราทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่ออำนวยต่อการปฏิบัติตามธรรมในชาติปัจจุบันนี้ให้มีความสำเร็จในการประพฤติธรรมไม่ด่วนจากไปก่อนไม่ป่วนไข้ไปก่อนในการที่จะปฏิบัติธรรมนี้ให้ถึงที่สุดในชาติปัจจุบันขอให้เรามีความคล่องตัวในการใช้ชีวิตเพื่อที่จะไม่เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อการปฏิบัติไม่เกิดปริโภทคือความกังวลในใจให้มีความคล่องแคล่วคล่องตัวต่อการประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมนี้ตลอดวันตลอดคืนให้ได้ดวงตาเห็นธรรมมีความรู้ความสามารถต่อการพิจารณาใคร่ครวญตามบทธรรมนี้เพื่อให้สามารถแก้ไขความทุกข์ในปัจจุบันขณะของเราได้กันทุกคนถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ อนุโมทนาทุกคน